สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับมาอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Katana Zero นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมที่อยู่ใน พี ซี มาก่อนนะครับแล้วก็นะตอนนี้เปิดให้บริการในมือถือแล้วนั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้ก็เป็นเกมดังใน พี ซี เลยนั่นเองนะครับแล้วก็พัฒนาลงในมือถือนะเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศในเกมกันครับมาแล้วนะครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศในเกมนะครับ อ่ามันเป็นเหมือนเกมสมัยก่อนเลยนะครับตัวกราฟิกนะแต่ว่าเห็นว่าตัวเกมเป็น Hack and Slash แต่หลายคนชอบเกมนี้มากนะครับเขาบอกว่าเพลินมากๆเลยนะเดี๋ยวลองมาเล่นกันดูนะครับเราเล่นเป็นอ่าซามูไรแบบนี้นะครับ เฮ้ยมันโดนอะไรวะ โห ช็อตเดียวช็อตเลย อ๋อก็คือ อ่า <laughs> เหมือนถ้าเราโดนโจมตีครับมันย้อนใหม่หมดเลยนะ เออแต่มันมีระยะเวลาอยู่นะ โอเค อันนี้อ่ากดตรงไอตัวที่มันขึ้นเครื่องหมายอะไรเอ่ยมาได้นะครับ สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center โหมีเลเซอร์มาว่ะ เลเซอร์ก็มาว่ะ นี่ไงโดน มันสามารถย้อนเหมือนคล้ายๆย้อนเวลากลับมานิดนึงนะครับ เฮ้ยลืมเราต้องอยู่ตรงนี้ นี่ ทำการแก้นะครับ แล้วเขาวิ่งไปปึ๊บ นี่ มีแบบอ่ารีเพย์การเล่นด้วยนะ เหมือนมันบันทึกตลอดเวลา อ่า คือ ถ้าใครแบบ หัวร้อนก็อาจจะไม่ชอบนะเพราะว่ามันต้องเริ่มใหม่นะครับเนี่ย เนี่ย <laughs> เฮ้ย ย้อนเวลากลับมาอีก Oh my god อ่า my god ลืมว่ามันโดนไม่ได้ โอเค มันต้องโดดไปโดดมาครับมันถึงจะผ่านได้นะอันนี้เราก็ต้องแบบฝึกเรื่อยๆนะ <laughs> ฝึกตรงนี้สักยี่สิบนาทีนะครับเขายังไม่ให้เราผ่าน อ่าโดนคือจังหวะแดดที่สุดท้ายมันโดนนะ มันก็เซ็งๆหน่อยนะครับ อ่าเราเล่นครั้งแรกเนาะ ประสบการณ์ ยังไม่ค่อยแน่นนะครับ อ่าโดนพัดลมข้างบนอีกโอ้ my god ยอดเยี่ยมไปเลยยอดเยี่ยมไปเลย อืม เอ้าทำไมมันเข้าไม่ได้ อ๋อ นี่ไง มันสามารถทำการหยุดเวลาได้นะครับ ทำให้มันเดินช้าลงนะ เราต้องกดหยุดเวลาแล้วก็กด อ่า ทำการแดชนะ แต่มือไม่ถนัดอะ โอ้ my god ท่านผู้ชมครับ เราจะใช้เวลานานแค่ไหนวะตัวเนี้ย อือหือ โอเค เราต้องทำการกดหยุดเวลานะ รอด รอดแล้วนะครับ รอดแล้ว โอ้โห ไอตัว ตอนนี้ก็จะผ่านนะ คือใช้เวลาเลยนะครับ มันต้องเหมือน อ่า ใช้ความคิดด้วยนะครับ ในการเล่นนะ เนี่ย อือหือ จะบอกว่าเป็น เป็นโลกไลท์ก็ไม่เชิงนะครับ มันเป็นแบบ อ่า การเล่นกับเวลาตรงนี้มากกว่า คือเราห้ามโดนโจมตีอะ เอาง่ายๆ ถ้าเล่นเกมเนี้ย เราห้าม ห้ามโดนโจมตีครับ เอามาช่วยเขาได้ละ มันมีเนื้อเรื่องมีอะไรแบบนี้นะ เออ คือดีมาก โอเค ไปกันเถอะ กลับกันเถอะ ตอนกลับนี่นะ เอาเฮ้ย เอา คือมาช่วย โอ้โห แม่งอย่างฮาวอะ เสียเวลามาตั้งนานนะครับ นี่มันส่งลูกน้องมากำจัดเรานะครับ เฮ้ย มันต้องเล่นใหม่ตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอ โอ้โห ท่านผู้ชมครับ ทีนี้มันพีคไปกันใหญ่เลยนะ คือเขาเรียกอะไร เวลาไอ้เนี่ย แพ้ไอ้ตรงเนี้ยครับ มันก็ต้องเริ่มใหม่เลยนะ เนี่ยมันแต่ว่ามันตัดฉากเร็วขึ้นก็คือมันส่งลูกน้องมาเลย ก็ถือว่าเป็นข้อดีมั้ง โอ้โห นิดเดียวอ่ะท่านผู้ชม <laughs> เล่นเกมนี้แม่ง ต้องแบบกะจังหวะดีๆอ่ะ ผิดพลาดนิดนึงก็คือเริ่มเล่นใหม่ เริ่มเล่นใหม่ ผิดพลาดนิดนึงก็เริ่มเล่นใหม่ ตูม โอเค เอาเราไปโดนเอง โอ้ my god ท่านผู้ชมครับ มันต้องฝึกเล่นอีกเยอะเลยนะเนี่ย ลืมนะ พอจะแก้ปัญหาแล้วแบบเออเล่นแล้วมันร้อนๆนิดนึงนะครับใครแบบกำลังเบื่อๆนะ ไม่รู้จะทำอะไรนะท่านผู้ชมครับตอบโจทย์อยู่นะ อ่ะมาช่วยนะครับเหมือนเดิมนะครับตุ้ม โอเค เรียบร้อยครับผ่าน เออคิดตั้งนานว่าทำยังไงลืมไปว่าเราสามารถกดสวิตช์ตรงนี้นะครับแล้วก็ ไอ้นี่ได้เลย ผ่านได้เลยเนาะ <laughs> ติดโคตรนานนะด่านเนี้ย แต่ว่าแต่ละด่านมันก็จะมีลูกเล่นนะครับความแปลกใหม่ให้เราแบบตื่นเต้นเรื่อยๆนะเป็นเกมที่ ดีนะครับนะ อันนี้เป็นเหมือนคล้ายๆ shelter เราอะครับ อ่า แล้วก็มีห้องนะครับ เราเข้าไปได้ไหม น้ำข้างห้องเราใช่ไหม เปิดทีวีได้นะ โอเค ไปไหนได้อีกไหมเนี่ย โอเค ต้องการนอนนะครับ สลีปหน่อย อ่ะเปิดทีวีแล้วก็นอนเพื่ออะไรวะแม่งเปลืองไฟนะเนี่ย เปลืองไฟนะเนี่ย อันนี้คือในฝันหรือเปล่า <laughs> คือพี่จะเก็บทุกรายละเอียดเป็นไปไม่ได้นะ แล้วในฝันตอนนอนก็คือจะได้เล่นอีกเนาะ ตอนเช้ามาแล้วตื่นโอ้โห เฮ้ยมันคือแบบมันเกมมันน่าสนใจมากนะครับ เกมมันโคตรน่าสนใจเลยนะ แบบต้องแบบไม่ติดเอ่อเรื่องตัวกราฟิกหรืออะไรแบบนี้นะครับเกมนี้แบบตอบโจทย์มากๆเลยนะ เอาเป็นว่าใครที่สนใจเกมนี้ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ